สวัสดีครับพี่น้องครับ ส่งงานบ้านวัดหนองคำครับผม ต่อไปก็ จวดต่อบ้านขามป้อมครับ อำเภอบ้านไผ่ สองร้อย ยี่สิบกิโลครับ โอ้ ทางแอดมินบอกว่า ถ้าเวทีตั้งแล้ว ก่อนบ่ายโมงหรือบ่ายสองเดี๋ยวเพิ่นนี้พาไป หลงป่าซะนะ มันบ่แล้วแล้วพี่น้องแต่เฉพาะแล่นไปฮอดกะอีบ่ายสองละบ่ายสองแล้วรถแล่นฮอด ได้พอจะมองสิละ มื้อนี้กะ ไปนี่อีกโลเดียวครับที่เพิ่นไปเอาปลามาเมื่อวาน ที่ทาง ทีมงานรถบัสเขาไปเอามาของปลาวันไปเอามา โอ้มีแต่แม่ใหญ่ๆ เนี่ยครับบ่หลับบ่นอนบ่ทันครับ เวทีแล้วซ่าว่าที่ไปว่านกลางคืนกะมีไหว้พระ ทั้งไหว้พระทั้งรถลำโพงมาคำ ก็เลยบ่ได้ไป บัดมื้อนี้ก็งานไกลเนาะโอ้เสียดาย เสียดาย อ่ะเร็ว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  เอาบอกคุมนี่ไปแนวคุมอ่ะ เปียกไปซื้อน้ำแข็งมาดิปะ โอ้ไม่ต้องเฝ้าก็ได้แพ้แล้ว ไอ้ขี้แพ้ อาด บักบอสก็ไป คุมก็ไป
ไปไหน บอสอยู่ข้างไหนนะ
ผมว่าทางไหนเดี๋ยว เร็ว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 ทันที่ได้น่ะมัน อีพ่อ อีพ่อเก้ายัง เก้ายัง ตรงยัง
โอ้ยเก้าโมง
ตรงเลย
เก้าโมงสองนาที
โอ
สามโมงสามโมง
้ สองนาทีโอ้ อ่ะ เกมโอเวอร์ หวานเจี๊ยบ เขา ถ้ามันถ้ามันบ่ไปกิ้งล้อรถเล่นเนี่ยทันแล้วสองนาทีนะ
ไอ้เจ้าลองเล่นเก้าลงเลยเร็วกว่านี้ ไอ้คน โอ้ขันเก่าลงไอ้เอ็ดว่ามาถือโทรศัพท์ถ่ายคลิปหรอก
ว่าบาปใช่ปะ
แล่นคอกยอกคอกยอกคอกยอกขึ้นมา
เร็วเร็วเร็วเดี๋ยว โอ้แพ้สองสามนาทีนึงวะ ปาดบทคันมึงบ่ไปกิ้งล้อรถเล่นบท ทันเลยวะ สามนาทีวะ โอ้เสียดายแล้ววะเฮ้ยมือหน่อยไหม มันมันเมื่อยเนาะ
เอ๊ะมือให้ผมซะ
เบียร์
ว่าเอาไหม
เบียร์กระป๋องเดียวมันพาเมื่อยเนาะ แต่ก็คุ้มนะวะว่าคุ้มนะ
ห้องเบิ่งแต่ละมือ มันเลยซุมือเพราะว่าสามโมงอ่ะจะบ่ฮอดสิบ อยู่ห้าหกแปดเก้า
นี่อันนี้มันเลิกหกโมงเฉยถ้าเป็นถ้าเลิกหกโมงครึ่งมันเดี๋ยวมันเก้าโมงกว่า ไว้กับสิบโมงหมดละ
บอกถือคนแล้วเป็นบอก ไปหั่นครับ กินแล้วมันไม่ได้เดินทางยาวเที่ยวเดียวเลยเอากระติกน้ำเอาไว้กินน้ำกันเด้อ จะเอาขึ้นเด้อ กินข้าวกันตั้งไป ไปกินมากกินไข่ลวกกันไปกินกันไป
ไอ้บอสมือแก้มือมาบอกเล่นเก้าโมงครึ่งบอกบอกเล่น
เล่นเล่นเล่นบอลเล่นบ่ได้หรอกต้องเล่น บอลเล่นป๋องนึงอีก
บอกว่าแล้วจ้างคนละป๋องคนละป๋อง
ฟองสันพุทธฟองนี่ บอกเลยว่า
โอ้สามสี่นาทีมันกินกันขาดจังเดี๋ยววะ
มันน่าภูมิใจที่ได้กินเบียร์ลูกพี่
โอ้ ชนะบ่ขาดเสยวะ ชนะสามสี่นาทีมันได้ไหม
เนี่ย
เก้าโมงสามนาทีอ่ะ
โอ้
เจอข้อหาบ่เล่นอีกอ่ะ
หูบ่น่าไป จิ้งล้อรถเล่นเลยสามนาทีเนาะ
พี่อย่าลืมน้ำเด้อลูกพี่
น่ามีแต่ปะ อ่า ไปไปไปเตรียมโต๊ะกินข้าวกินน้ำ ใครกินมากินเมื่อก็ไปกินใครลวก โอ้ดีหลายครับ ทางแม่ครัวเพิ่นเอิ้นไปกินข้าว ทางนี้เลยเด้อ อ่ะเอามา อ่ะอ่ะ โอ้ยคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับ ล้างไม่ล้างมือ กินข้าวกินน้ำกันครับได้เดินทางครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ